เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่ถูกต้องเนี่ยนะครับ คือความจีรังยั่งยืน ความไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ หลายคดีดูครับเขมรแดงในกัมพูชายังขึ้นศาลอยู่ในเวลานี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับที่ผมต้องมาอธิบายความนั้น ก็เพื่อบอกว่าแต่ละฝ่ายควรจะทำในสิ่งที่ถูกต้อง ทำในสิ่งที่เป็นจริง ภาพปรากฏเนี่ยครับอธิบายอย่างไรนั้น ถ้ามันไม่ใช่แล้วก็ทั่วโลกเขาก็เห็นก็มีตากันทั้งนั้น นะครับมีโทรทัศน์มีสื่อสารกันทั้งนั้น เขาก็รู้ว่าข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ แล้วเนี่ยนะครับสถานการณ์ของประเทศไทยเวลานี้ คือการสร้างความเชื่อมั่นนั้น มันจะกระทบในระยะยาวกันอย่างไร ดังนั้นเนี่ยนะครับ ช่วยกันคิดบ้าง และนึกถอยย้อนว่า ถ้าใครมาทำกับตัวเองเช่นนั้น ตัวจะมีความรู้สึกอย่างไร เอาใจเขามาใส่ใจเรานั่นแหละครับ นั่นแหละครับจะมองโลกด้วยความเป็นจริงมากที่สุด พักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่สอง พบกันต่อในช่วงที่สองครับ เมื่อวานนี้มีมติวิปของสปชนะครับ ให้เนี่ยนะครับสปชสปชที่มีการตั้งญาติเนี่ยนะครับ นะครับให้พ้นจากตำแหน่ง ก็มีรายละเอียดหลายคนก็อธิบายเหตุผลแตกต่างกันไป แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะครับที่มันได้สะท้อนได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นสนชจนกระทั่งถึงสปชนั้น คือความรู้สึกของประชาชน ความรู้สึกของสื่อสารมวลชน ที่เขาไม่อาจนี่นะครับที่จะทนเห็นสิ่งเหล่านี้ได้ ความจริงเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้น เพราะว่าตำแหน่งแห่งหนแม้ว่าจะได้รับการแต่งตั้ง ไม่ใช่มาจากการเลือกตั้งก็ตาม แต่มันเกี่ยวข้องกับภาษีอากรของประชาชน ดังนั้นเนี่ยนะครับ จุดพิสูจน์ด่านที่สำคัญก็คือจิตสำนึก ว่าเนี่ยนะครับในจิตสำนึกในการปกป้อง ผลประโยชน์ของชาติ โดยเฉพาะภาษีอากรของประชาชนนั้น แต่ละคน นะครับจะมีจุดอย่างไร มีจำนวนสปชเนี่ยนะครับกว่าสิบสองราย ที่มีการตั้ง คนในครอบครัวหรือญาติพี่น้อง เข้ามาทำหน้าที่เนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยผู้ชำนาญการหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะ ที่รับเงินเดือนหลวง แต่ก็มีอดีตเนี่ยนะครับอาจารย์ของมหาวิทยาลัยรามคำแหงคนหนึ่งอาจารย์สุวัฒน์สิงหพันธ์ นะครับซึ่งเป็นสมาชิกสปชเหมือนกัน ก็มีรายชื่อแต่งตั้งเนี่ยนะครับพันตรีหญิงธัญนุชสิงหพันธ์เข้ามา ดำรงตำแหน่งผู้ช่วย แต่ได้ทำหนังสือถึงสำนักเลขาธิการ ตั้งแต่เดือนธันวาปีห้าเจ็ด นะครับได้ขอตัวเนี่ยนะครับมาจากแผนกกรมยุทธโยธาทหารบกนะครับมาช่วยงานโดยไม่ต้องรับเงินเดือน แต่บางคนก็หาเหตุผลต่างๆนะครับเช่นว่าตัวเองไม่ถนัดภาษาอังกฤษ ก็ตั้งลูกเข้ามา ซึ่งความจริงเนี่ยนะครับผมเองก็ไม่ถนัดภาษาอังกฤษ แต่ว่าก็มีคนเนี่ยนะครับที่ถนัดภาษาอังกฤษที่ไม่ใช่ลูกเนี่ย ก็มี เช่นเดียวเนี่ยนะครับ กับบรรดาคนดีทั้งหลายที่อธิบายว่าเหตุที่ตั้งลูกตั้งพี่ตั้งน้อง เพราะเป็นคนที่ไว้วางใจ ถ้าเป็นบริษัทจำกัดเนี่ยนะครับ พูดแบบนั้นนะถูก แต่ทันทีเนี่ยนะครับที่เป็นตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับภาษีอากรของประชาชนนั้น ผิดโดยทันที เพราะสมบัติชาติมันจะแตกต่างไปจากสมบัติของครอบครัว แนวความคิดเนี่ยนะครับ เรื่องการตั้งญาติพี่น้องเข้ามาทำหน้าที่ รับเงินเดือนนั้น หลายคนพยายามอธิบายว่า นะครับ ตั้งมาเนี่ยนะครับก็ให้ทำงานนู่นนี่นั่นเนี่ย แต่ว่าแต่ละคนก็ย่อมรู้กันเป็นอย่างดี เพราะว่าการทำหน้าที่เนี่ยนะครับ ในสภาเนี่ยนะครับไม่มีใครพกเมียเข้ามานะครับในสภาน้อย เพราะว่า นะครับโดยทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ที่ทำงานก็แทบไม่มี หาที่นั่งก็ลำบาก นะครับยกเว้นทีมติดตามเนี่ยนะครับ ไม่กี่คนเท่านั้นแหละครับเข้าสภา ก็อยู่กันด้วยความยากลำบากไม่ใช่มีห้องหับระโหฐาน นะครับและก็ขณะเดียวกันนั้นทีมติดตามเนี่ยนะครับที่ต้องเฝ้ากันทั้งวันนั้น ถ้าไม่ใช่เนี่ยนะครับ คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยนะครับเอาภรรยามานั่งตามเอาลูกมานั่งตามเนี่ยนะครับและเขาไม่มีที่นั่งไม่มีที่ยืนไม่มีที่อยู่ที่จะทำงานอะไรเพราะในสภานี่ทำงานยาก นะครับพื้นที่ก็น้อย ที่เหลือเนี่ยนะครับเป็นความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่กันเป็นส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่บอกว่าตั้งเมียเข้ามาทำงานจริงเนี่ย ร้อยทั้งร้อยเชื่อกันไม่ได้ละ เพราะว่ามันไม่มีที่จะให้อยู่ นะครับไปอยู่นี่นะครับนั่งดูมุมนู้นก็สื่อมวลชนมุมนี้ที่ติดตามโอ้บรรยากาศทั้งวันเนี่ยนะครับ บางเรื่องเถียงกันทั้งวันเนี่ยมันไม่มีที่ที่จะนะครับที่ใครจะไปอดทนอย่างนั้นกันได้ในทางปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ การที่หยิบยกเรื่องราวต่างๆมากล่าวอ้างเป็นเหตุผลประกอบในการตั้ง ฟังไม่ได้กันทั้งสิ้น แต่มันได้สะท้อน ว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวเนี่ย มันไม่เคยปราณีใคร และเมื่อจนมุมนั้นนะครับนี่ก็ดี นะครับไม่มี การมาโยนใส่คนอื่นว่า เป็นการทำลายล้าง ดังเช่นสมาชิกสนชบางคน ทั้งที่ไม่มีใครไปจับมือให้เซ็นตั้งลูกตัวเอง ตั้งเมียตั้งคนในครอบครัวตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองก็เห็นว่า ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ทุกเรื่อง เรื่องนี้ถ้าไม่เจอกระแสสังคมต้านเนี่ย แน่นอนที่สุดเลยนะครับไม่มีใครออกแล้วครับ ที่ผ่านมานึกว่าสังคมไม่รู้ แต่ว่าเมื่อสังคมรู้เขาเห็นว่าไอ้นี่มันเกินไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ แรงเหวี่ยงมันจึงเกิดขึ้น และก็มีการตัดสินใจ นะครับที่จะถอยกันออกมา ไม่ใช่ถอยโดยจิตสำนึกแน่นอนครับ เพราะถ้าถอยโดยจิตสำนึกนั้น ทันทีนี่นะครับ ที่ตัวเองได้รับการแต่งตั้ง แนวความคิดนี้ต้องไม่มี และขณะเดียวกันทันทีที่เกิดเรื่องถ้ากรณีว่าผิดสำนึกไปสำนึกแรกแล้ว สำนึกที่สองนี่ครับทันทีที่ได้ข่าวเรื่องนี้ จะต้องรีบดำเนินการโดยทันที แต่นี่นะครับจวนตัวสุดท้ายมีมติ นะครับและก็ยอมรับและบอกแสดงสปิริต สปิริตกับจวนตัวนั้นเนี่ยนะครับมันฟังความกันไม่ขึ้นหรอกครับมันจนด้วยหลักฐาน สารภาพก็ไม่มีประโยชน์ เพราะว่าหลักฐานพยานเนี่ยนะครับ แทบไม่ต้องการคำสารภาพอะไรแล้ว นะครับนี่ก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นว่า อะไรก็ตามที่เป็นสมบัติของชาติ ไม่มีใครสามารถนี่นะครับ ทำอะไรกันได้ทุกเรื่อง และก็พิสูจน์ให้เห็น ตอนแรกอธิบายเนี่ยครับถือเป็นสิทธิกฎหมายไม่ได้ห้าม กฎหมายไม่ได้ห้ามเนี่ยนะครับแต่ความรู้สึกของคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับกฎหมายเนี่ย เมื่อประชาชนเขาแสดงความรู้สึกท้ายที่สุดเนี่ยนะครับมันไม่สามารถทัดทานได้ ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็จึงเป็นบทเรียนราคาแพงนะครับว่า คิดก่อนนะครับที่จะทำอะไร ถ้ามันเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของชาติ เหตุการณ์ที่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะครับ ก็ยังเดินหน้ากันต่อไป ระหว่างนี้นะครับ ซีกของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และในซีกของปลัด เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ก็ยอมรับว่าการย้ายหมอณรงค์ไปปมขัดแย้งส่วนตัวไม่ทำตามนโยบายรัฐบาล ประชาคมสาธารณสุขก็ ประกาศนะครับแสดงออก เชิงสัญลักษณ์นะครับต่อประเด็นของการย้ายคุณหมอณรงค์สหเมธาพัฒน์กันต่อเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นป้ายใส่ชุดดำ หรืออะไรกันต่อ บรรยากาศแบบนี้แหละครับผมก็เชื่อว่าเนี่ยนะครับมันไม่จบลงง่ายๆแล้ว การมาหย่าศึกเนี่ยนะครับระหว่างหมอด้วยกัน โดยเฉพาะเนี่ยนะครับ คนที่ มีบทบาทสำคัญในช่วงการเป่านกหวีด อย่างนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์นั้น แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ การที่ให้สมาให้บรรดาหมอตามโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศ สถานีอนามัยขึ้นป้าย นะครับและประกาศตัวเป็นอิสระ ไม่ขึ้นกับรัฐบาลในขณะนั้นจนได้รับรางวัลนกหวีดทองคำนั้น ถือว่าเป็นบุคคลที่ไม่ได้เป็น ไม่ใช่บุคคลธรรมดา ทั้งที่เนี่ยครับคนตั้งให้คุณหมอณรงค์เป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขคือรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ประดิษฐ์ แต่ว่า นะครับการที่คุณหมอณรงค์เนี่ยนะครับ ลงทุนทุกสิ่งทุกอย่างเดิมพัน ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็มีชื่อดังๆว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หรือจะควบแบบหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล เป็นทั้งปลัดสำนักนายกเป็นทั้งรัฐมนตรีประจำสำนักนายก แต่ก็ปรากฏว่า นายแพทย์รัชตะเนี่ยนะครับรัชตะนาวินก็ลอยมาจากมหาลัยมหิดล ผมก็เชื่อว่าท่ามกลางความงุนงงนั้น นะครับคนก็มีโดยทั่วกัน แต่ก็คาดไม่ถึงว่า ความขัดแย้งนั้นได้ก่อตัววิวัฒนาการกันตามลำดับ จนชนิดที่ผีไม่เผาเงาไม่เหยียบ นะครับในปัจจุบันนี้ แน่นอนที่สุดครับรัฐมนตรีว่าการนั้น ในทางกฎหมายก็ย่อม นะครับที่จะมีศักดิ์และสี นะครับ อำนาจเหนือกว่าปลัด นะครับก็เพราะเพราะเป็นคนที่สามารถสั่งปลัดได้ แต่เนี่ยนะครับ ในทางปฏิบัติก็ไม่เคยสามารถสั่งปลัดได้ คำสั่งที่ย้ายประจำสำนักนายกโดยนายกรัฐมนตรีนั้น แน่นอนที่สุดครับ ถ้าเป็นปลัดคนอื่นนั้น ก็จะไม่มีพิษไม่มีภัย นะครับไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดช แต่ไม่ใช่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขคนนี้ ซึ่งเส้นทางเนี่ยนะครับเห็นได้อย่างชัดเจนว่า เขาต่อสู้เนี่ยนะครับเดิมพันหมดหน้าตัก นั่นก็คือหมายความว่า ถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ยี่สิบสองพฤษภา การเมืองเดินหน้าตามปกตินั้น มีการเลือกตั้งแน่นอนที่สุดครับ ก็จะเป็นผลร้ายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ต่อ นายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ แต่เขาเดิมพันการต่อสู้อย่างชัดเจน นะครับและแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับเขาเองก็ได้ใจบรรดาหมอสังกัดกระทรวงสาธารณสุข อย่างชัดเจน ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อ ตัวเองเนี่ยนะครับไปถูกย้ายนั้น แน่นอนที่สุดครับทีมโฆษก ก็พยายามจะอธิบายความเนี่ยนะครับว่า มีความเป็นสุภาพบุรุษแสดงเจตนาเองอะไรเองสารพัด นะครับเพื่อจะเอาความเป็นคนดีไปปิดปากเนี่ย แต่หมอณรงค์เนี่ยเขาก็ไม่เล่นด้วย และเขาเองเนี่ยนะครับ ก็ยืนชนิดที่เป็นมวยเก๋าเกม นะครับหลากหลายประเด็นเนี่ยนะครับที่เขา นะครับดำรงตน อยู่ในสถานะ นะครับที่ ได้รับการยอมรับในซีกของบรรดาโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศนั้น เพราะฉะนั้นความไม่ธรรมดาเนี่ยนะครับจะทำให้กระทรวงนี้ ไม่มีวันจะสงบได้ง่ายๆและขณะเดียวกันนั้น ถ้าทางฝ่ายรัฐไปกระทบกระทั่ง นะครับกับบรรดาหมอต่างๆนะครับมันก็จะลุกลาม เพราะว่า ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ความขัดแย้งนี้นะครับเป็นขับความขัดแย้งที่ไม่มีวัน จะจบกันเพราะว่าถ้าจบในจบไปนานแล้ว แต่ว่าเมื่อจำเป็นจะต้องเลือกข้างใดข้างหนึ่งนั่น นะครับแน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับ เมื่อเอาตามรัฐมนตรีก็ต้องเสียปลัด ความจริงเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าไม่มีใครอยากเสียกันทั้งสองคนเนี่ย แต่เมื่อแก้ไขปัญหากันแบบ นะครับแบบนี้กันเนี่ยนะครับ คือความจริงถ้าหย่ากันทั้งคู่ก็คือหมายความว่าเปลี่ยนทั้งตัวรัฐมนตรีเปลี่ยนทั้งปลัด ย้ายออกทั้งคู่นะครับรัฐมนตรีมันย้ายนะครับก็พูดได้ง่ายว่า ให้ผลเสมอกันผลลัพธ์จะแตกต่างมากกว่านี้ แต่ว่า ประชาคมหมอเนี่ยนะครับ เขาก็มีความรู้สึกนะครับว่า ปลัดกระทรวงสาธารณสุขถูกกระทำ นะครับเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการยังอยู่ นะครับเรื่องนี้เนี่ยนะครับท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ผมว่าโดนกันทั้งคู่ไม่ใช่เฉพาะ ปลัดนะครับหรือรัฐมนตรีโดนกันทั้งปลัดทั้งรัฐมนตรี เพราะว่าไม่มีวันจะยุติปัญหานี้ได้เลย นะครับเพราะว่าความขัดแย้งมันร้าวลึกนะครับและก็มันกินใน นะครับนี่คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่กระทรวงสาธารณสุข ส่วนประเด็นเนี่ยนะครับ วันนี้ก็ เป็นวันนัดหมายที่จะมีการ ฟัง นะครับว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง นะครับจะมีความเห็นว่าจะประทับรับฟ้องในคดีที่ทาง อัยการสูงสุดยื่นฟ้องนะครับอดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์หรือไม่ นะครับวันนี้ก็ จะได้ทราบและก็จะได้ รู้เนี่ยนะครับวันเริ่มต้นของการพิจารณาคดี วันนี้นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับไม่ต้องไปศาลเพราะว่า ไม่มีพูดได้ง่ายว่า ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไป เพราะกระบวนการยังไม่ได้ถึงตัวของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ นายกยิ่งลักษณ์จะไปเนี่ยนะครับในกรณีศาลประทับรับเนี่ยนะครับและก็มีการนัดหมาย ครั้งแรก นั่นแหละครับที่จะต้องไป นะครับที่ศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง เพื่อที่จะได้เริ่มต้น ในการนัดหมายที่จะมีการพิจารณาคดี